สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็ เลาะโคกเลาะเขาขึ้นป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับมื้อนี้เฮาสิหมานเห็ดหยังก็จังมาลุ้นนำกันครับมื้อนี้ผมก็บอกบ่ถูกคือกัน ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังหรือเฮาสิบ่หมานล่ะครับ แต่ตอนนี้ก็ผมก็มาพ้อนะครับ ก็เป็นเห็ดหน้าขาวครับเนี่ย ครับ ดอกงามๆอยู่ครับเนี่ย นะครับ ชุดแรก เป็นเห็ดหน้าขาวครับ ดอกน้อยมัน โอ้ เคลียร์กระเด็นกระดอน อ๋อ นี่เห็ดอีหยัง โอ้ย เห็ดถ่านน้อยตัวนี้ครับ เห็ดถ่านน้อยกำลังสิออก เห็ดถ่านน้อยตัวเนี่ยอีกดอกนะ เอาไปโลดครับ เห็ดถ่านน้อยตัวเนี่ยกินแซ่บด้วยครับซ้ำเนี่ย ครับเห็ดทานน้อย เดี๋ยวย่างหารอบเบิ่งอีกจะเข้ากันครับ กำลังเกิดครับ กำลังเกิดเลยครับดอกน้อยๆ เห็ดหน้าขาวอีกดอกหนึงครับ เห็ดหน้าขาวครับ หน้าขาวดอกงามๆเลย เห็ดนาแลครับเริ่มออกแล้วต้นน่ะ นะครับเห็ดนาแลเด้อครับเนี่ยหนามันแหล่ๆ เสร็จละน้อยหลายก็หลุดไม่หลุดมือไปแล้วล่ะ <laughs> เอา น้อยก็เอามันหลด หมดแล้วบ่ มีหน่อยแท้ฮะ อาจจะมีจักหมูใหญ่ๆเนี่ยเนาะ เดี๋ยวหาเลาะมึงอีกก่อนครับเพราะว่ามันก็ ค่ามันออกไปน้ำมันนั่นครับเขาก็สิย่างเลาะมึงจักหน่อยครับ ขาเน่า โอ้เห็ดหน้าขาวดอกนี่ไหมครับ <laughs> มันดอกใหญ่แท้ โอ้ดอกบักใหญ่เลยครับงามๆเลยบัดเนี่ย โอ้เห็ดนาแลดอกนี่ครับ ดอกบักใหญ่เลยครับ เห็ดหน้าขาว อืม สองดอกครับ อืมเห็ดก้อเข่าตัวนะครับ สองดอกมันบ่ เห็ดก้อเข่าครับ เห็ดอีหยังล่ะว่าออกมันจุ่มนี่แท้เห็ดนาแลครับ นี่อีกสองดอกดิ สองดอกครับ เห็ดนาแหล่กำลังออกตัวนะ เห็ดหน้าขาว ดอกงามๆ เห็ดหน้ามุมหน้าเมาดิ อืมดอกนี่ดอกใหญ่เลยครับ เห็ดกอครับดอกแรก มันสิบ่พอแล้วเห็ดกอมื้อนี่ อืมแล้วอีหยังกินมันน่ะ โอ้เน่าครับ เน่าก็มีครับ บ่มีคนมาหลาย <laughs> เบิ่งพ่อเน่า อืม มันอยู่เป็นจุ่มดีละ เฒ่าตัวนี้เอาบ่ได้ตัวนี้ เฒ่าครับเอาได้อยู่สามดอก อืมเฒ่า มาพ้อเห็ดหน้าขาวอีกแล้วครับ ออกห่างๆครับช่วงนี้ ห่มนี่ออกบ่หลาย บ่ได้ออกที่แบบห่มมังหัน อืม ตาตั้งก็มี <laughs> บ่เห็นเนาะ <laughs> โอ้ย เอาตาตั้งเสยนะ ออกห่างๆครับ แต่ดอกงามดีอยู่ดอกใหญ่ดีอยู่ครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่มีอีกดอกหนึ่ง อีกย่างเลาะเบิ้งไปอีกจักหน่อยนะครับย่างเลาะลงไปทางใต้พุ่นละไป เห็ดอีหยังครับขาวๆอยู่ป่ะไปเบิ่งดู <laughs> เห็ดอีหยัง โอ้เห็ดตะไคร้ตัวเนี่ยครับตะไคร้หอม มีดอกเดียวจิ โอ้ยมีดอกเดียวครับ ตะไคร้หอมมีดอกเดียว เห็ดตะไคร้ หน้าที่เขียวๆครับเห็ดตะไคร้หอมครับแบบนี้ ดมเบิ้ง โอ้หอมครับ มื้อนี้คือสิหมานแต่เห็ดหน้าขาวนี่ครับเบิ่งแล้ว <laughs> คือแต่เห็ดหน้าขาวครับ ออกเป็น ห่มเป็นห่มดีอยู่ครับมื้อนี้แต่ว่าเขาบ่ได้มาติหัวเน่าก็มีครับ เน่าก็ไว้เฮ็ดเชื้อ นี่คือเออดอกน้อยๆที่คืออยู่นะเอาเอาได้อยู่ครับนะ ดอกงามๆอยู่ อืม ดอกนี้งามๆเลยครับ อืมขาวเต็มกระตาเลย แดงน้อยเดียวใกล้สิถมแล้วเอ้าถมซะ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ นี่แหละครับผลงานของเฮามื้อนี้ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ช่วงแรกๆก็ได้เห็ดหน้าแหล่มาช่วงหลังๆก็มาได้เห็ดหน้าขาวแล้วครับมื้อนี้สิเป็นเห็ดสองชนิดครับเห็ดหน้าแหล่กับเห็ดหน้าขาว แต่ส่วนมากสิเป็นเห็ดหน้าขาวนี่แหละครับเนี่ยช่วงหลังๆมาได้แต่เห็ดหน้าขาวเลยครับ ส่วนเห็ดก่อเนี่ยครับส่วนเห็ดก่อคือสิยุบไปแล้วล่ะครับคือสิบ่ออกอีกดอก แต่ว่าก็สิ อีกโดนเติมนะครับ คือชุดนี้มันหมดชุดไปแล้ว มันก็ยุบไปแล้วครับ แต่เห็ดหน้าขาวนี่กำลังสิออกครับ เห็ดหน้าขาวเนี่ย นะครับ ต่อไปก็สิเป็นเห็ดหน้าขาวหรือว่าเป็นเห็ดรวมเห็ดหยังล่ะครับก็จังคอยติดตามเอาครับ เห็ดอันใดออกผมก็สิเก็บให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ เก็บไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังมีเห็ดอยู่ครับก็มีพี่น้องสอบถามกันเข้ามาว่าลูกจ้างอิสระนี่มีคนถ่ายคลิปให้บ่หรือว่าเฮ็ดจังไดลูกจ้างอิสระเองก็เก็บเห็ดผู้เดียวถ่ายคลิปก็ถ่ายทำผู้เดียวนะครับบ่มีผู้ใดมาซอยดอกครับก็เฮ็ดผู้เดียวล่ะครับ มุมกล้องจักสิเป็นจังใดหรือว่า เบิ่งแล้วหูลายตาลาย หรือว่าเบิ่งแล้วเคืองหูเคืองตาบ่เข้าหูเข้าตา หรือว่ามีวาจาอันใดบ่สุภาพบ่เรียบร้อย หรือว่าขัดหูบ่เข้าหู ก็ติชมมาได้ครับ ลูกจ้างอิสระก็ เปิดเสรีเปิดอิสระคือชื่อช่องล่ะครับ คอมเมนต์มาได้ติชมมาได้ครับบ่ว่ากันครับด่าได้พร้อม แต่ว่าอย่าแฮง <laughs> ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาครับ มีสิ่งใดดีๆก็แนะนำเข้ามาได้ครับก็พร้อมที่สิปรับปรุงสินำมาปรับปรุงในสิ่งที่มันบ่ดีให้มันดีขึ้นขึ้นยิ่งๆขึ้นไปล่ะครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้รับชมคลิปที่สมบูรณ์แบบยิ่งๆขึ้นไปล่ะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องเขาแล้วเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์ติชมมาได้ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษาพระคุ้มครองปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ดูแลรักษาเจ้าของดีๆ หมั่นล้างมือ สวมแมสบ่จำเป็นก็บ่ต้องออกจากบ้าน นอนเบิ่งคลิปลูกจ้างอิสระอยู่บ้านล่ะครับเมิดมือรอด สวัสดีครับ